ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรามัน ภายใต้การบริหารงานโดย นางธนธร แก้วเป็นทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอรามัน ขับเคลื่อนการดำเนินงาน สร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า จนได้รับรางวัลเป็นแบบอย่างแก่บุคคลอื่น อาทิเช่น รางวัลบุคลากรต้นแบบกศน. NFE Awards ที่สร้างชื่อเสียงให้กับองค์กร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรัญญาสาและครูบุคลากรต้นแบบกศน NFE Award ประจำปี 2564 ค่ะ รางวัล NFE Award เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของตัวดิฉันเอง ของท่านผู้บริหาร แล้วก็ขององค์กรนะคะเป็นรางวัลระดับประเทศที่ ได้มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติงานในด้านต่างๆนะเพราะว่ากศน.อำเภอรามันเนี่ยเรามีบุคลากรจำนวนมากนะ เพราะฉะนั้น เราจึงอยู่กันแบบ พี่น้องนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันตามกำลังและก็ความสามารถนะคะ เพื่อทำให้ผู้รับบริการและก็กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย ได้รับความรู้และก็ ข้อมูลต่างๆจากทางที่เราถ่ายทอดให้นี่อย่างเต็มที่นะเพราะงานกศนเนี่ยเราไม่ได้สอนเฉพาะงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะแต่ว่ากิจกรรมในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพนะคะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆไม่ว่าจะภาคีเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความพยายามทำงานต่างๆเนี่ยให้เต็มที่แล้วก็เต็มตามศักยภาพ เพื่อทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้รับบริการจากภารกิจงานของเราต่างๆเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะเรา การเรียนการสอนในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะดิฉันก็มักจะสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เพราะว่ากศนเนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายนะคะเพราะว่าเป็นเด็กที่พลาดโอกาสขาดโอกาสและก็ด้อยโอกาสกลุ่มเป้าหมายต่างๆเหล่านี้นะคะเราสามารถ ส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพต่อสังคมต่อไปนะไม่ลืมที่จะสอดแทรกในเรื่องของความรับผิดชอบต่อตนเองต่อครอบครัวต่อชุมชนและก็สังคมนะคะเพื่อที่จะทำให้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเด็กๆนะคะเพราะว่า ครูทุกคนนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เขาเติบโตมาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศชาติ ค่ะส่วนหลักในการปฏิบัติงานของดิฉันนะคะก็คือในเรื่องของการยอมรับในเป้าหมายขององค์กรนะคะคนทุกคนที่อยู่ภายใต้องค์กรเดียวกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการยอมรับในเรื่องของเป้าหมายพันธกิจวิสัยทัศน์ต่างๆขององค์กรเพื่อที่เราจำเป็นจะต้องปรับจูนทุกอย่างให้เข้ากัน เพื่อจะทำให้องค์กรของเราได้ประสบผลสำเร็จนะครูกศน.อำเภอรามันทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ กลุ่มผู้รับบริการของเราไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา กลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไป และก็กลุ่มภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยได้รับข้อมูลความรู้ต่างๆ จากเราอย่างเต็มศักยภาพ ต้องการที่จะเห็นเยาวชนเนี่ยได้รับความรู้นะคะทางเรื่องของการทำงานการปฏิบัติตนการใช้ชีวิต เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาของครอบครัวตลอดจนของชุมชนและก็สังคมประเทศชาติให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เขาเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมความเป็นอยู่สามารถปรับใช้ชีวิต ได้อย่างเต็มศักยภาพขอบคุณค่ะ
พัฒนาความรู้สู่คุณภาพชีวิตที่ดี